ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง มาบอกยางแห้งพอครับลมครับ ฝนตกยางแห้งลมพร้อม เบิ่งกิ่งไม้ง่าไม้ครับอยู่นำถนนปลิวมานำถนน ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นครับผม 16 นาฬิกาถ้วนครับ ฝนมาพร้อมกับลมครับตกยางแห้งเลย ฝนตกหนักครับ ถือว่าหนักคักอยู่นี่ นี่ มืดฟ้ามาหมดเลยครับเดี๋ยวเห็นหุงเลย เบิ่งปลายไผ่ครับผม เบิ่งปลายไผ่ ปลายไม้ปลิวเอ็นซะน่ากลัวแล้วครับผม คือว่ามื้อนี้ตกแฮงครับทั้งลมแฮงพร้อม เบิ่งปลายไผ่เนี่ย เบิ่งปลายไผ่ แฮงเลย ปลายไผ่อยู่ไกล ตกแฮงครับ ฝนก็แฮงลมก็แฮง พายุลมแรงครับ พายุลมแรง พายุหน้าฝนมันก็มีลมแฮงครับนี่ เย็นสบายแล้วครับหลังจากที่ฝนบ่ตก2 มื้อ มามื้อนี้ก็อย่างแห้งเลย โอ้ ต้นไผ่อะ ต้นปลายไผ่ โอนเอ็นแบบอย่างน่ากลัวเลย ที่ 17 ครับ 17 มิถุนา ฝนตกแฮงครับ บ่เห็นหุงแล้ว